ก็ ตั้งแต่ วันที่ 11 นะครับตั้งแต่วันที่ 11 ได้ทำการทับถาดนะทับถาดคลุมผ้าหรือเขาเรียกว่าควบแน่นแล้วกันภาษาควบแน่นก็หลายๆคนที่เคยเล่นการเกษตรก็พอจะ มีความเข้าใจเนาะคำว่าควบแน่นก็คือใช้ผ้านะครับคลุมควบคุมอุณหภูมิความชื้น ในถาดหรือในวัสดุที่เราได้ทำการเพาะไว้นะวันนี้นะครับพอจะมีเวลาสักนะนิดหน่อยก็เดี๋ยวจะลองมา เปิดถาดนะ1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 ถาดเนี้ยให้เพื่อนๆชมนะไปพร้อมๆกันว่าสิ่งที่ผมนะได้ทำการบ่มแล้วก็ทับเม็ดว่าทับถาดไว้เนี่ยสิ่งที่เปิดขึ้นมาเนี่ยมันจะเจอความอลังการหรือว่าสวยงามขนาดไหนนะผมทับ24 ชั่วโมง นะมาเปิดพร้อมๆกันเนาะ นี่ตื่นเต้นตื่นเต้นนะไม่ต้องตกใจเนาะเพื่อนๆเนาะเน่าก็คือเน่านะไม่ต้องอายนี่นะฮะคือสิ่งที่ผมเปิดนะเปิด ครบกำหนดเวลาแล้วกันเนาะกำหนดเวลาในการทับนะผมเปิดขึ้นมานะครับสิ่งที่เราได้นะฮะสิ่งที่เราได้นะครับเรามองตามไปเนาะเพื่อนๆพอจะเป็นการเกษตรก็ดูตามสิ่งที่เราได้นะครับจากการเราทับถาดนะผมใส่เม็ดไม่หนานะผมใส่เพื่อเรียนรู้แล้วนะ ก็ใส่แบบพอดีพอดีเนาะก็สิ่งที่ได้มาก็คือรากจะไม่ค่อยลอยเห็นไหมครับเพื่อนๆรากจะมุ่งนะรากจะมุ่งลงไปในดินหรือในวัสดุเพาะนะรากจะมุ่งลงไปนะนี่ถาดแรกนะเพื่อนๆดูตามนะยังไม่มีเน่านะยังไม่มีเน่ายังไม่มีเน่าแล้วน้ำก็ยังไม่ต้องลดนะดูความอุดมสมบูรณ์ของน้ำก็คือยังช่ำพอสมควรที่จะสามารถปล่อยทิ้งไว้ได้นะครับเรายังไม่ต้องลดน้ำนะดูไอ้น้ำข้างๆนะเพื่อนๆจะมองเห็นเห็นไหมมีไอ้น้ำ นะขอบถาดเห็นไหมฮะ พอจะมองเห็นไอ้น้ำเนาะอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะพักกล้องเพื่อที่จะยกถาดล่างต่อไปนะเป็นถาดที่2นะเพราะว่าผมมีมือเดียวผมไม่สามารถจะยกถาดได้เพราะเดี๋ยวบิดปุ๊บต้นกล้ามันจะเขาเรียกว่ามันดินมันจะแตกแล้วกันเนาะขออนุญาต push stop แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมยกถาดที่2แล้วเดี๋ยวจะมาเปิดฟิวเจอร์บอร์ดให้ดูไปพร้อมๆกันนะรอชมเลยครับเพื่อน มานะครับถาดแรกนะยกลงไปแล้วนะถาดแรกที่ รีวิวให้เพื่อนๆชมไปเมื่อสักครู่นะเป็นถาดแรกนะครับแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดที่ปิดนะฮะแล้วชุดนู้นเป็นถาดที่รอดำเนินการลงกล้าใหม่นะครับที่เหลือก็ยังดูตามนะฮะ1 2 3 4 5 6นะเราเพาะไว้ทั้งหมด7ถาดทั้ง7ถาดนั้นนี่นะครับถาดที่2มาครับเรามาเปิดไปพร้อมๆกันนะเปิดฟิวเจอร์บอร์ดไปพร้อมๆกันนะครับเปิดไปพร้อมๆกันว่าเราจะเจออะไรบ้างนะ แย้มขึ้นมานะเพื่อนๆดูตามนะครับ นี่นะฮะสิ่งที่เราจะได้ขึ้นมานะครับได้ขึ้นมาคือต้นกล้านะครับหรือเมล็ดต้นอ่อนนะครับจะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยความมุ่งนะฮะรากนะครับมุ่งนะมุ่งลงไปที่พื้นดินนะจะไม่มีรากแบบตีลังการากขยงรากอะไรทั้งหลายแหละจะไม่มีนะแต่อย่าลืมนะครับเพื่อนๆทุกๆครั้งที่เพื่อนๆใช้ถาดนะครับอย่าลืมเน้นเรื่องความสะอาดนะไม่ว่าจะเป็นฟิวเจอร์บอร์ดนะครับที่เพื่อนๆใช้ปิดเนี่ยนะฮะเนี่ยนะฮะที่เพื่อนๆใช้ปิดอย่างเงี้ยให้เพื่อนๆล้างทุกครั้งนะครับนี่สำหรับฟาร์มผมนะฟาร์มคนอื่นผม ก็ไม่สามารถจะทราบได้ว่าใครทำอย่างไรส่วนของผมเนี่ยจะล้างนะฮะล้างอย่างสะอาดอย่างนี้เลยล้างนะล้างด้วยสไลด์แล้วก็ตากแดดอย่างน้อยวันถึง2วันแล้วถึงจะเอามาหมุนเวียนใช้ใหม่นะดูนะครับเพื่อนๆดูตามนะเดี๋ยวผมถือไฟให้เพื่อน เพื่อนๆดูตามนะรากแต่ละต้นนะครับรากแต่ละต้นจะมุ่งนะครับมุ่งลงไปในดินนะมุ่งลงไปในดินก็มีบ้างนะครับเป็นบางต้นนะครับที่อาจจะมีรากกอดรากโค้งนิดหน่อยนะเห็นไหมฮะเพื่อนๆดูตามนะรากจะมุ่งลงดินนะครับข้อดีของการที่รากมุ่งลงดินคือเราจะได้ต้นพืชนะครับหรือต้นอ่อนทานตะวันเนี่ยที่อุดมสมบูรณ์ต้นไม่เอ็นต้นไม่ล้มนะครับนะฮะผมใส่ไม่ได้หนามากนะเพื่อนๆดูตามนะ ดูระยะไกลนิดนึงนะก็ไม่ได้ถือว่าบางนะครับก็1ถาดเนี่ยผมคิดไว้แค่100บาทนะครับในการจัดส่งหรือการตัดเนี่ยผมคิดแค่100บาทนะฮะ1ถาดอาจจะคิดแค่100บาทจะมากกว่านั้นก็ไม่คิดจะน้อยกว่านี้ก็ไม่คิดเนาะคิดแค่100บาทนะเข้าข้างตัวเองนะคิด100เดียวนะเจอแล้ว1ต้นนะฮะที่อยู่ด้านข้าง นี่นะฮะ ที่รากไม่ลงดินก็คือตะแคงข้างอยู่ตรงมุมนี้ นะเดี๋ยวผมก็จะทำการฝัง นะการฝังยังไงก็ใช้นี่ฮะจิ้มนะ นี่ฮะลวดสายไฟทองแดงเก่าๆนะจิ้ม เปิดทางนะครับแล้วก็เอานี่นะฮะราก นะครับจิ้มลงไปในดินอย่างนี้ นะฮะนี่ก็คือหนึ่งต้นที่ผมไม่ยอมปล่อยให้ทิ้งเสียเปล่าถ้าผมเจอผมจะทำแบบนี้นะครับนี่เป็นถาดที่2ที่เพื่อนๆดูนะเวลาวันนี้อาจจะรีวิวนานหน่อยนะ 4-5 นาที10 นาทีอะไรก็ผมขอรีวิวสัก5ถาดแล้วกันทั้งหมด7ถาดเนี่ยนะขอเปิดถาดที่3ตามเลยครับผม มาครับถาดที่3นะยังไม่เปิดยังไม่แย้มและก็ไม่แอบดูก่อนเพื่อนๆแน่นอนนะฮะ1 2นะครับ3 4 5 6 7นะไปเปิดพร้อมกันครับ นะฮะชมไปพร้อมกันนะครับวิจารณ์ได้นะครับตำหนิได้ติติงได้ผมยินดีรับฟังทุกๆท่านนะฮะที่ว่ามีความรู้แล้วก็เก่งกว่าผมผมก็ยินดีรับฟังเพราะว่าผมก็อาศัยครูพักลักจำมาตลอดนะครับดูเพื่อนๆดูเม็ดนะฮะ นะเม็ดจะไม่มีรอยติดขึ้นมาเลยเพราะอะไรเพราะว่ารากเขาลงไปที่ดินนะครับเขายึดดินแล้วนะครับ นะเพื่อนๆดูตามนะบางคนเคยเปิดนะเคยทำแบบผมเนี่ยเคยเปิดพอเปิดปุ๊บนะฮะจะเจอต้นไม้นะครับจะเจอเม็ดงอกนะฮะติดมานะจะเจอเม็ดแบบนี้นะครับติดมากับฟิวเจอร์บอร์ดด้านที่ทับเนี่ยฮะจะเจอเยอะ ฮะถามว่าทำไมถึงเจอเยอะก็ประเด็นที่หนึ่งเลยครับ รากนะฮะไม่ลงดินหรือไม่มุ่งลงดินอย่างที่เพื่อนๆดูตามนี่นะฮะจะไม่มุ่งลงดิน นะโค้งกุ้งนะฮะภาษาผมเขาจะเรียกโค้งกุ้งนะโค้งกุ้งอย่างที่เพื่อนๆเห็นขออนุญาตใช้นี้นี่นะโค้งกุ้งอย่างเงี้ยจะไม่มุ่งลงดินพอไม่มุ่งลงดินตัวเขาก็ยังลอยนะลอยอยู่บนวัสดุปลูกเหล่านี้พอลอยบนวัสดุปลูกปุ๊บพอเราแย้มฟิวเจอร์บอร์ดปุ๊บเขาก็จะติดฟิวเจอร์บอร์ดมาถามว่าทำไมถึงติด 1ตัวเม็ดอ่อนทานตะวันนะครับก็จะมียางเหนียวๆที่ตัวเม็ดเขาเนื่องด้วยฟิวเจอร์บอร์ดเราก็เปียกเหือนะเหือที่เกิดการควบแน่นที่เราใช้ผ้ายางคลุมเนี่ยก็เกิดเปียกเหือเพื่อนๆดูตามก็จะพอมองเห็นเงาเหือนิดๆหน่อยๆพอเปียกเงาเหือตัวเม็ดทานตะวันก็มียางอยู่นิดๆหน่อยๆแล้วรากนะครับไม่ได้มุ่งลงไปในดินมันก็เลยทำให้ตัวเม็ดนะครับเกาะกับฟิวเจอร์บอร์ดเวลาเราเปิดฟิวเจอร์บอร์ดปุ๊บต้นอ่อนทานตะวันก็จะติดฟิวเจอร์บอร์ดมาเป็น 10-20 เม็ดนะทุกๆถาดนะครับ 10-20 เม็ดถามเพื่อนๆคำหนึ่งครับเพื่อนๆจะมีเวลามานั่งแล้วก็มาจิ้มแบบผมไหม นี่แหละฮะคือสิ่งที่เราต้องเสียเปล่าไปฟรีๆแล้วเราทำยังไงครับเราก็จะสลัดเม็ดชุดนั้นทิ้งไปด้วยความที่ไม่มีเวลานะผมเจอหนึ่งต้นนะเพื่อนๆเดินดูตามผมนะผมเจอหนึ่งต้นนี่นะฮะรากลอยนี่นะฮะปลายนี้นะ นี่ฮะ อาจจะตีลังกาอยู่นะเดี๋ยวเรามาเก็บเม็ดนี้กัน นี่นะครับ เรามาเก็บเม็ดนี้กันเก็บไปไหนครับเก็บมาลงหลุมนี้ เก็บมาลงหลุมนี้แม่มีลูกค้าถามหาแล้วเหรอ พรุ่งนี้น่าจะได้ ไม่ทัน นี่นะฮะผมจะเก็บแล้วก็ใส่ลงไปในรูนี้ โดยการที่เราใช้นะฮะ
มันเหลือ
อ๋อหนูยังไม่ได้เปิดให้รับแสงครับต้นมันยังยาวไม่พอ
โอ้สวยนะ
อันนี้ฮะผมก็จะฝังลงไปแล้วเท่ากับว่าถาดนี้เจอ1ต้นหรือ1เม็ดที่ลอยนะฮะถาดนี้เจอ1เม็ดถาดนี้ยังไม่เจอนะฮะ3ถาดนะครับที่ผมเปิดมาเพื่อนๆดูตามนะถ้าชอบทฤษฎีการทำแบบนี้นะครับเพื่อนๆไม่ผิดหวังนะครับ1ถาด100บาทพอใจนะไปถาดที่4ครับขออีก1ถาดนะเดี๋ยวผม push stop แล้วเดี๋ยวมาเปิดไปพร้อมๆกันครับผม มาแล้วครับถาดที่4นะ1 2 3 4 5 6 7นะ7ถาดเพื่อนๆเปิดอีกสักถาดนะอีกสักถาดถาดที่4เปิดนะครับแล้วดูไปพร้อมๆกันถามว่าที่จะให้ดูคือดูอะไรดูรากครับที่มันลงไปข้างล่างจริงๆนะดูรากที่มันลงไปข้างล่าง เห็นไหม มันจะไม่ติดฟิวเจอร์บอร์ดเลยครับเพื่อนๆ เห็นไหม อ่ะมางัดขึ้นไปพร้อมๆกันครับอึ๊บ นี่ฮะ ฟิวเจอร์บอร์ดผมจะไม่มีเม็ดติดมาเลย เห็นไหม นี่แหละครับสิ่งที่เราจะได้จากการเรากดเมล็ดนะครับด้านนี้ก็จะติดตูดตะกร้าตูดชุดเนี้ยที่เราทับไว้นะฮะจะมีรอยอยู่เพื่อนๆดูตามเห็นไหม จะมีรอยอยู่เห็นไหม มีรอยเป็นคราบน้ำ คราบน้ำตรงนี้ก็ถ้าจะกลับให้เราเห็นว่าก็คือติดจากตูดตะกร้านะด้านตูดตะกร้าเราก็จะเห็นอยู่ว่ามันเป็นตะข่ายถ้าเพื่อนๆเคยใช้ตะกร้าแบบผมเนาะราคาถูกๆนะใบละ35 บาท นะก็ไม่ได้ซื้อของแพงอะไรมาใช้แต่ว่าผมก็นะคืนทุนละนะทุกๆอย่างที่ผมใช้ผมจะล้างทุกๆวัน หลังจากตัดต้นอ่อนเสร็จนะผมจะล้างสไลด์แล้วก็ตากแดด2แดดนะถาดนี้จะบางนิดนึง ถามว่าถาดนี้ทำไมถึงบาง <laughs> เล่าเลยแล้วกันนะเล่าแบบไม่อายเลย <laughs> เม็ดไม่พอดีนะก็ ดำน้ำเอาเนาะดำน้ำเพาะเอาดำน้ำ อันนี้รากลอยโดยที่เขาไม่มุ่งลงดินนะแต่ว่าต้นเขาตรงนี้นะรากเขามาตรงนี้นี่เห็นไหม เราก็จะมาแก้ไขไปพร้อมๆกันครับวิธีแก้ไขของผมนะผมก็จะเคลียร์เขาออกแล้วก็เจาะรู นะเจาะรูถามว่าทำไมเขาถึงไม่ลงเพราะมันมีก้อนดินเหนียวตรงนี้เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย นะมันมีก้อนดินเหนียวอยู่ รากเขาตั้งใจจะลงนะฮะแต่เขาลงไม่ได้นะ รากเขาตั้งใจจะลงแต่เขาลงไม่ได้ลงไม่ได้ยังไงครับเพราะก้อนดินเหนียวรากต้นอ่อนทานตะวันไม่สามารถจะใช้ไหวเพราะฉะนั้นเราก็จะมาเจาะนะแล้วก็ทิ่มลงไปใหม่อย่างนี้นะครับต้นสองต้นอย่างนี้เราสามารถซ่อมแซมได้ ซ่อมเพื่ออะไรครับซ่อมเพื่อให้เราได้เม็ดทานตะวันทุกๆมุมทุกๆต้นนะครับให้เราได้คุ้มคุณค่าในการลงทุนนะเราไม่ได้ขี้เหนียวนะครับแต่เรามือทีนะฮะนี่นะฮะ ถาดนี้จะรู้สึกว่าบางนิดนึงนะครับถาดนี้จะรู้สึกว่าบางนิดนึงเอาไปครับผมขอรีวิวแค่นี้นะที่เหลือผมก็จะรีบเปิดเพื่อระบายความร้อนนะผมจะรีบเปิดเพื่อระบายความร้อนเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมค่อยมารดน้ำนะชุดนี้ นะครับชุดนี้ก็7ถาดนะครับชุดนี้นะไม่ตรงกับเสาร์อาทิตย์นะครับก็เปิดตั้งแต่เมื่อวานนะ4ถาดสวยยังครับเพื่อนๆนี่นะครับสวยยังครับเพื่อนๆนี่นะฮะชุดนี้นะครับ4ถาดพอนะ400นะครับแล้วชุดต่อไปครับนั่นครับสูงขึ้นมาอีกวันหนึ่งนะอีก6ถาดนะครับอีกชุดหนึ่งอยู่ข้างในนู่นนะครับอีก5ถาดนะครับ500 600 1,100 1,100 1,500นะครับ 1,500 1,700อุ้ยพอแล้ว 1,700นะ 1,700นับไปก่อนนะ 1,700นะ 1,700นะอันนี้แผงหน่อยนะอันนี้แผงหน่อยแต่ยังไม่คุยเพราะยังไม่ได้กำหนดตัดเนาะอันนี้แผงหน่อยเดี๋ยวค่อยว่ากัน สวัสดีครับ Facebook นะฮะสวัสดีครับFC ทุกท่านนะครับไม่หยุดเรียนรู้ไม่รู้จักจนกับ Facebook นะฮะไชย มาเจริญนะครับกับ ฟาร์มมาเจริญหรือฟาร์มต้นอ่อนเล็กๆนะครับฟาร์มสุขเล็กๆหลังบ้านนะครับฝากติดตามให้กำลังใจในช่อง YouTube นะฮะช่องไชย มาเจริญชื่อเดียวกับ Facebook นะฮะไปติดตามผมด้วยครับ สวัสดีครับแหล่งทำเงินหรือความรู้ที่เรามีอยู่ไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้ครับ ไปติดตามกันครับ